ันเดิไหวยังเนาะแะเนาะยาวต้งแ่นอหนาอ๋่ออะไรก็เ้าเท่ได้กันอาฉากกัะเบือไม่เท้า่ไรนี่นี่ยแถนี่นะนี่ดบงียวงียวโแม่นอ้ักยี่บอามือน้ำไปงบ่า เอาล้่ยนเปลี่ยนแตบอกเปลี่ยนแล้วมันยเป็นรถเ่าฮ่นเ่าฮ่าก่าฮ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 ่ปฮ่า่ยฮ่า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 ฮ่ห่เฮ่า่าฮ่าฮ่าฮนาฮ่ม่า่า มื่อน no. oh. ah, no, no. ี ah, wa, ้ก oh, ็มาอยู่ที่นําบ้านเพิ่นซานของเอเตียวพี่น้องเอมื้อนี้ก็ได้พี่น้องอ๋เนาะอตเอเตียวเพิ่นก็อยู่พอดีเนาะโอักงามเนาะเอ้ยเนาะกราบสบายดีเด้อทงเอเตียวพี่น้องเนาะอยังละฮกคือแบ่บาดนีโอ้ยมาบ่ได้มามื้อเดียวนึกบ่บ่ได้จงไว้หาจักดีบ่เอ้ยยัง ơn ờ, khẳng định nó. Hi, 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 này, hi, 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 hải hi, hi, ทำมาลงชั้นบ่น่ะอืมฟังแล้วๆพี่น้อเอนฟังพ่อสร้างมันไปใช้มื้อนี้เอ้ยเอ้ยเฮียนเนเฮ็ดโรงเรียนบ่โอ้ทางุ่นบ่โดยไปกันสิไปคือกันจันอยนี่เออไปซอยเวียกงาน่พุ่นเนาะโอวนนี้ก็อยูุ่่นบ่วนนี้หมดมื้อเลยอ๋อทิ่มเฮือนเลย มาจอบที่สิมาจอบทุ่ตรด้บุตีพายุเนาะคือว่าทางพอาคค่อซาคนกับอ่าเฮ็ดโ,โลงเยนคือว่าโลงเ,ยน,ลงเยนีน้องเ,ยงเอยอดดมาหน้ามืเมือเอ๋ยนะ,นะขังแล้วฝังแล้วมายีมมายามมาเด็กทางเฮือนเอเตียวน้องเอ้ยเน,น,นเมามันนะี่น

เราใส่เนียาต้องใส่นะโด,โดยสบายดีเด้อทงบมต้องใส่ฮะ <c oughs> ด่ทำดินเมื่อกี้จกรอนให้เมาม่เห็นลินจกโอ <c oughs> ตามเห้งว่นั้นบ่จกตุลรอนเนาะเป็นแน่นดินนะอันนั้นอยู่ว่าเจ็บใครใครขึ้นอยู่ว่าโนอ,นนะอ้ไปคอยได้ตักใส่ละว่าดิ่นเห็นเธอว่าตักใส่เพราะสมัก่อนแล้วงสเข้ามาแล้วชาวดินใสยทางหนแล้ว Ồ, xe anh bột thương? Rồi Rồi, rồi, rồi rồi nó tắm Tắm dính sau dính sai sai nó. Rồi tao bắt được hắp bữa nắm sao con, chưa qua. Doi. Ô, tao bắt Rồi bước, trước, bước và thì, nàng, nào, <sta> đủ Rồi, rồi, rồi Rồi. rồi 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 เนี่ยเขาเล่าบเฮ้ยมาบัลนี่คือเปลี่ยนได้เลยนี่บ่ทางว่อทางว่านี่บ่โอ้มีคนปลูกถังพังมาเลยเนาะบ้าบาทนี่พี่น้องเอ้ก็มามองม่วงบาทนี่เป็นสวนได้บานนี่เนาะโอ้ข้กลาวขักล้ว มาท่านี้ก็น,นาม,มอันทั้งหัวพ่นก่าถึงเดียบร้อยต,นอนต้องตองอ่าหมกโจ้งกรลอยังไง นั่นเลมันมันวมแลนหนึ่งเลยหักแน่นอยู่แล้ววะมันหาแนวใม่หักไม่ซิมคอยกัได้ออกกนออน,น่อยะบวกคอยมันได้มันจะขุดช่วยช่วยเด็กโตแฉลากมาให้เนะาะสวัาไปตีบ่ได้ฮะแต่คอ

เดินเอาลุยต่อต่เลยเดยโดยต่อตามถึช yes> ุกลอดเนาะพี่ลึกดีโดยสบายดีเด้อโดยสบายดีโอ้ยบ่ต้องตามกันด้ค่อยขึ้นมาเหยียบกระล่มแล้วนี่ อันนี้เขาทับทับเห็นมัน,ตน,ตน,ตน,นแตกบอนโดย,โดยสบายดีเนาะโดยโดยตึมตึบต่ตบตตบอยู่เนะาะจังหวะเหตุเศร้ามันจังนี่บอจะง่งแบบมอเสา้์เลย หกม้นกอที่ว่าหกม้กับแม่นอนนวบ่าเราัไม่มดเลเบื้องนี้เรสังอ๋อม่ตเบ้งแลว่าบาจักแน่ยังบจักเวลาเนาะันหมถ่โดยโดโดยโดยเฮ้กินข้าวกินน้ำนะ่กินเลยอได้ย่งกินมือีฮะ จินตมีอ๋อหารญี่ปุ่นต้องเนาะกินตมีอาหารญี่ปุ่นเนาะเออเฮาท่านจะเปิดน้ำใ่อีกบอส Đây mà này cứ Nghiệp thế mình này Thằng bò sọc bò sang không thấy này cứ nghiệp thế Bên, Đồng nhiên Vẫn hết à, đồng nói nó Rồi, rồi, rồi à, Ok, nhưng yên hiền như, mình em, em, em hiền โอ้วันนี้ขับไปเบิรงก่อนพี่น้องเนาะของเฮียนของเฮียนบ้านตรงบางยางพี่น้องเออเจ้าอีกทางของอันไอ้เตียงเนาะที่แบบคุณขับไปเฮ็ดเนาะแต่ของไอเตียงเป็นเป็นสะพานบุญแหงกับผู้รักผู้ใหญ่พี่น้องเนาะถวแรกแวแล้ว ทั้งนี้เขาก็ตามตามบดทุกห้องเราบ่อืมแต่ว่ามันก็ยุบลงอยู่เนาะ,ะมันมันเริ่มมีหอยเตะหอยอย่างวนะีลงอยู่เลยแต่ว่าเขาตามแน่นเวลาเขาเฮเทิร์นนี่ยด,ดินมันกระจังบสุดลงมันจังนั่นเลยพื้นจางบทแตกแต่ว่าดินบันแน่นพื้นแตกเลยอย่างบรรลุตรงนี้นเนาะ อะรกแล้พี่แองครับตามกัน เล็กต่ำเล็กตำกันดีแล้วมันพุ่งึ้นมากวาให้เงียนาะเฮ้ยพี่น้องพุ่อ๋ไปลงังไกันพอาใส่กรสานแล้วควรนตามเพื่อนก่อนพี่น้องเนาะ เดินทางนี้ก่อนเนาะโดยสบายดีเด้อเนาะโดยโดยสบายดีอ้าวเป็นยังไงคนที่จะม้วนได้ต่ำๆอยู่เนาะเดือดเดืองยังคือว่าตุนเดืองวะไรตนเดือบตนเดือบเออตุนเดือบโดยโดยสบายดีเด้อสบายดีเนาะเป็น้องเไยอู้หู้ จับกล้องให้ได้เลยนะอ๋อจับให้อยนะเอ้ยเตียวอ๋อให้่าชรีี่โ้คือคคนข้าวอยู่ไปที่ต้องการดีกนี่นะตอเสื้อกันเ้จะได้ว้นเนาะยาด้อ่อนะพ่ออะไรก็ชอบจบได้เอาฉากกระเบือไว้แช่อะไรนี่นะแถวนี่นะนี่ีกเบีบแน ทักอยู่บ่เมือน้ำไปยังบออแกนนแต่บอนแล้วมนยงขึ้นรถไปเมันจะเปลี่ยนหม่เดนี้มันนล้เปลี่ยนหม่กันเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยจอมันหนเลเปลี่ยนหม่เลย

Những lối bỏ đi. Oh, một sang kỳ này, mọi người. Say mọi người. Say hai, mọi người. Một mốc. Très thứ hai. hai. nó thứ hai. Très thứ hai. Très thứ hai. Très hai. hai. Très thứ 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 hai. Très thứ

เมื่อไ้บันเทาบ้านนี้บ่สิเมื่อไบานผักยกกอนก็ไดน้ตะมุยเป็นซุกกันยงผักยกเลยเลยจะคอยมาตาไหมพี่น้องมนเครื่องแจกได้นี่กัจับเลยครับบุปะกับบ้าเที่ยนี่ก็เนนีเนาะเนาะเจอละไรทั้งสิ้เตียวพี่น้องไงได้นจว่าไอเดียดีเงไเนาะไอดียดีว่าเอาลายคนมากล ม่ได้่ทำาตรนกะยูวจ้ดผอยเนี้ทาซอยกันเนาะจับ่นอยเลยรซอยกันคนละไม้ละมือเนาะไอ้สร้างคนวาดมาบ๊วยหน่ไเีนไปโรงเรียนเออสมไปทังเรียนบ่ือวือมันนี่วมาป่ะยึดธ์โต๊ะเหมือนตนแรงเป็นประเทอย่างนี้ได้อยู่เรียน ไปเทพานบ่นี่บ่ก่อแล้วก็เทพานบ่อ๋อจักห้องบ่กวนีเนาะวนีบ่ได้เข้ามาพี่น้องทางเนาะอยู่ในคลิปเ่รกเนาะไปนํากันบ่ไปโรงยังสิไปบ่ยังสิไป

เขียนภาษาลาวมาได้ีกิงาเขียนภาษาไทยได้ภาษาไทยนี่โอ้เขียนงามเกอไกๆก็ได้ภาษาลาวได้ตึกได้ตกโกได้ตกโกโอ้ยเนาะเอามาเอาใช่เลยบ่ได้เรียนต่อเขียนลาวตัวละเยอะนะจะเห็นบ่นี่หมดขึ้นเลเนาะบ่ยบ่อยากทําลายชีวิตเพิ่นอือบ่อยากทําลายชีวิตเพิ่นบ่ได้บ่ได้อะถ้เพิ่นไปก่อนเฮาจัง

ไอซอยบ่อไอซอยเพิ่นเอ,อ้อสร้างอยู่หันเด้เด็ดซอยคนละไม้ละมือเฮ้ยเนาะซสร้างเพิ่นกะเพิ่นกะสีบุกเฮ็ดอยู่หันเนาะเด้อเด้อแหม่ขันเฮามีเบี้ยกอยู่พี่กับพวกเป็นอย่างนั้นทั้งพระตู้แล้วก็ไปในบ่แมนพ่อโอ้เด้อเด้อ mọi mà ta có hắn gì chắc chắn nó sống nó chắc bay này nó sống nó sống bảy huyền hiên nó phải <laughs> phải phải hiên đấy nể nó đây bảy đây hiên đây nơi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  phai, phai, đây nơi đây đây nơi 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 có à, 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 này bạn này, nó có ừ. làm mày là mưa chàng, là, chàng, bài là, luôn, là thì nó. Chia đen Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ไปิ่วยไปเดิงกับเพลงงามหน่อยไปกระแสกับเพลงงามมันเนาะอ้มีต้นมักมักันมักละกอกับมักุวง้องเลยทุกอ๋อเป็นก่อแล้วแต่มือได้เลยันนี้เ เหลือแต่ทียที่คานทั้งทึงบ่ <Yeah. S 1> โอ้สุดพุ่นเลยบบบนี้เนะ mm. าะหาเลาะเบิ่งขึ้นเลยเนาะงามงามอยู่ดีพี่น้องไอ้พว mm. เพลงแบบเสียงเปียเลยแบบนี้เนาะท่า mm. นี้ก็รเดือดแต่ที่คานทั้งทึง mm. ที่คานทึงก็เที่ยว่าซิท เพิ่นบ่ได้บุกบ่บ่พอสิกไสิเลยเนาะบ่ได้บุกเนาะออโดยๆๆอันเพิ่นสินั่นบ่เนบัวสบัวใส่บัวขึ้นแต่ว่าประตูสิเฮ็ดนั้นบ่อืมโดยๆๆประตูใหญ่เติบบ่5เมตร5เมตร ตูวหาเม็ดพี่น้องเลยขักแรวขักแรวเอออนี่บอสเลยบ่อนี่บอเป็น<ม>ทังของพาอันที่เอามาขอางวลีอ๋อของทางวอลลี่เนาะโ,โดยโดยขากแรวขักแรวพี่น้องเลยเนะะ<ม><ว>าะดีใจนะเอื้อเพื่อ<ว>น<า>พี่น้องเฮ้ยมีข่าวดีข่าวไม่ดีอยู่บอสมีมาเรื<ม>่อยๆเนาะอือเราลุ้นน้ำกันพี่เก้าพี่น้องเลยเนาะ เดินหน่ออ uh, ้าวอาบรรยากาศสบายดีเด้อด okay, okay, okay ีใจนำทางเด้เตียวไปหน่อยเนาะนเนาะแบพิายดีแล้วเนาไปก่อนที่พิ้อยนอฟปาประกันใดขอโทษขอไฟน่พอเอฟซีเบิร์ดสกูสุคนพน้องเลยนี่กามาเต้าซานน่พอเมื่อพิณกามาอัมดข่าวสารทางขึ้นเตียวพน้องเนาะพอดีว่ามา ปรสิมาอําจเมื่อพี่น้องพี่น้องเลยบบโซนน้ำกันเนาะว่าทางเฮือนชานเอ้เตียวเป่นคืบหน้าไปเฮาใส่แล้วพี่น้องเนาะผู้ที่ว่าทางกําแพงทางเอื้อยวคนคนกาทางผู้สร้างเพิ่นก้ได้ก่อขึ้นเรียบร้อยพี่น้องเลยเหลือแต่ใส่ประตูพี่น้องเนาะใส่ประตูเห็นมองอ่าทางเข้าเนาะประมาณ5เมตรพี่น้องเลยทางเอเตียว่นได้บอกทางบอสดีพี่น้องเลยเนาะ อาก็ดีใจทั้งเตี่ยวเป็นอ่งเนาะทั้งครอบครัวพี่น้องเนาะเอ้าบอกอะไรยังไาพี่น้องแต่บอสตันได้ซื้อลำลาไปก่อนเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกลับมาเป็นกำลังใจให้ทั้งบอสีันได้ด้อพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยน้ำหน่อยเนาะกลังกำลังใจใดบ้านบุตรครอคัวบุตเมีนพี่น้องไรเนาะก็ต้องถูกขออภัยความเป็นพี่น้องเอฟซีทุกท่านด้วยเป็นอง่างเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามา รับชมคลิปทางวาซาดีน่ะด้อเนาะให้พี่กําลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้วิววาวซาดีกับคอยไล่พี่น้องเนช่วงนี้กับวิวกับลักล่วยเนาะบทเพลงลักพันลักหมื่อนี่ช่องไอ้เพ่นพี่น้องเนาะกฝากความนพี่น้องเป็นกําลังใจให้ในด้อเนาะเอาด้านที่สำคัญก็ฝากความนพี่น้องอีกเทีนึงพี่น้องเนาะว่าบทถามโฆษณาวาซสดีน่ะด้อเนาะเพื่อให้นี้กําลังใจ ตาคลิปต่อไปพี่พงงน้องเลยเนาะอ้าวว่าลายย่าห้างพี่น้องเลยกะลำลาไปก่อนเนะาะก้อนไหนมันชี้สัญญาลพี่งงน้องเลยเนาะกลับทำบา่าสบายดีเด้อสบายดีพี่งงน้องเลยเนาะ